แป๊บหนึ่งนะครับเธอ
มันเธอร้อนมากเลยตอนนี้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
วันนี้ผมมี ผมมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะมาพูดแล้วก็มีมีสิ่งของหนึ่งอย่างอาจจะไม่ไม่ใช่สิ่งของที่มีมีมูลค่ามากมาย แต่ก็อยากจะมอบให้กับคุณเพราะว่าจะขอบคุณในในทุกการเดินทางตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวนี้แล้วก็ทุกความสำเร็จ ที่มีคุณอยู่ด้วย อ่ามีไหมคุณขอบคุณครับพี่
โอ้คุณเมนเทอร์กรีดเหรอครับ
<laughs> สูสูสู อันนี้เป็นดอกไม้สีขาวแทนความแทนความขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่ คุณเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัวในตัวในตัวของผม ตั้งแต่ คือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะจะมีคนรักเยอะขนาดนี้ไหมจะมีกระแสไหม จะเป็นเป็นเป็นที่รู้จักของ เอฟ ซี หลายๆคนไหม ผมก็ไม่รู้ว่าจะจะมีหรือเปล่า จนกระทั่งมีคุณเข้ามาในชีวิต คุณก็เข้ามาทำให้ ใครหลายๆคนรู้จักผม ทำให้ชีวิตครอบครัวผมชีวิตผมดีขึ้น ผมก็ ขอบคุณคุณมากๆนะจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ คำว่าเฟื่อนก็ได้กำเนิดขึ้น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะ
ก็ขอบคุณ
ผมขอมอบให้คุณ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ไม่ว่ายังไง ก็ผมดีใจแล้วผมก็เต็มใจที่ได้ยืนร่วมกับคุณ
ครับ
อยู่บนเวทีแห่งนี้ ก็ ยินดีกับทุกความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบช่อนี้ด้วยนะครับ ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ครับ